สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษของวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮานอยพิเศษก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะจะมีให้ชมทุกวันทุกวันนะครับออกเวลา ห้าโมงเย็นนะฮานอยพิเศษนะ ห้าโมงเย็นถึง ห้าโมงครึ่งนะครับ ห้าโมงเย็นถึง ห้าโมงครึ่งทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันทุกๆวันเช่นเดียวกันนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่ะแนวทางมาดูตามนี้นะครับชนชอบค่อยนำไปใช้ใครจะนำไปใช้ก็ให้พิจารณาดูนะครับห้าหกเจ็ดนะครับแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ ห้าแปดแปดห้าห้าเก้าเก้าห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้า หกแปดแปดหกหกเก้าเก้าหกหกศูนย์ศูนย์หกหกหนึ่งหนึ่งหกนะครับ ถ้าเจ็ดมานะครับก็คู่กันกับเก้าศูนย์หนึ่งนะอ่าตามนี้นะครับ ชนชอบค่อยนำไปใช้ ไม่เชิญไม่ชอบก็ อยู่เฉยๆนะครับเน้นที่ห้าแล้วกันนะครับเลขคี่นะ อ่าเก้าสิบสิบเอ็ดตรงนี้นะครับเด่นนะครับตรงนี้เลยครับ เด่นที่ห้านะเอาห้าไปรูดไปวิ่งนะครับใครชอบหกก็เอาหกไปรูดไปวิ่งนะครับแต่ขอฟันที่ห้าแล้วกันนะครับห้าแปดแปดห้าห้าเก้าเก้าห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้าหกเก้าเก้าหกหกศูนย์ศูนย์หกหกหนึ่งหนึ่งหกชุดวินอยู่ตรงนี้นะครับเน้นที่ห้าก็เอาห้าไปใช้นะครับรูดวิ่งนะครับมานี้นะครับชุดนะครับฮานอยพิเศษออกห้าโมงเย็นทุกวันทุกวันนะครับอ่ะจดเอาเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว อ่ะจดทันแล้วใช่ไหมครับอ่าตามนี้นะครับครับขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 ครับสวัสดีครับ